มาครบทั้ง3ตัวแล้วนะครับ ตอนนี้มาครบทั้ง3ตัวเดี๋ยวควานหลายก็จะเอาให้แม่ๆได้ดูใกล้ๆนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ FC ที่น่ารักทุกทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินนะครับ วันนี้แม่แม่ FC มาลุ้นกันนะครับ วันนี้เลขธูปของแม่ขันเงินและลูกพายน้อยของเรานะครับ ลูกชัยมงคลนะครับ ลูกมงคลน้อยของเรา วันนี้ออกแน่นอนครับผม เดี๋ยวควานหลายก็จะให้คุณแม่ยายหนูนะครับ แกมาทำพิธีให้นะครับผม เอาเรียนเชิญคุณแม่เลยครับ ตอนนี้คุณแม่ก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับผม ตอนนี้ไหว้พระครูประกำเจ้าที่เจ้าทางอยู่นะครับ
เจ้าที่เจ้าทางเอ้ยแม่นั่งกรณีเจ้าอายับง่ายใจสวนออกลูกหลานไปขอของดับของดียังมีอันเห็นอันเป็นอันใดเด้อให้อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแห้งขอโชคขอหมานขอลำขอรวยเฮ็ดเฮียนให้น้องขันเงินกับใต้น้อยนั่นเบิ่งดินตะขี้ดินมาก๊อกก๊อกก๊อกอยู่หาห่มอยู่กับบ่มีห่อนกับแข้งแดดกะแข้งฝนกะแข้งอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแห้งเด้อให้อย่าเห็นเห็นอย่าพ่อให้มีแต่ความสุขความเจริญขอสามขอหกตัวเด้อให้โชคให้หมานให้ขอหกตัวเด้อนี่ขอหกตัวเด้อใจหน่อยเอ้ยใจมงคลน้อยให้ขอหกตัวขอจะที่จะท่านเพิ่นข้างเพิ่นเปิดพวงเปิดแปลวให้อย่าขัดอย่าขวางลูกเต้าลูกหลานก็บ่ได้เฮ็ดหยังดอก มาขอสุขขอหมานสาธุสาธุ
จุดธูปเลยจุดทั้งหมดเลยโอเค ตอนนี้ก็ให้คุณแม่จุดธูปก่อนนะครับ เพื่อขอทำพิธีนะครับ จุดธูปเสร็จเราก็จะให้ลูกพายของเราไปเลือกธูปนะครับ ธูปที่ควานหลายเอาไว้ให้นี่ก็อยู่ในกระมังแล้วนะครับ อยู่ในกระมังนะครับ
มึง
ตอนนี้คุณแม่ก็ยังจุดธูปอยู่นะครับ
ได้หมดแล้ว
อีกอันหนึงจุดอีกจุดอีกน้อยนึง
ไม่ละนะ
อีกตัวไก่เอาใหม่ละใหม่ละ
ไม่ละ
วางหันละก่อน
เออ ขอสุขขอหมาย ถ้าได้เฮ็ดบ้านเฮ็ดเรือนมีกันเงินกันเงินบ่มีหม้องอยู่ บ่มีห่มอยู่ห่มเศร้าฝนตกมาก็มาแกง แดดก็แกงฝนก็แกงเฮ้ยเป็นตาบุญตากุศลเอาเกียบไปหม้องใด
เสียบข้างล่างก็ได้หรือว่าสิเสียบใส่กล้วยก็ได้ เสียบใส่กล้วยเลยก็ได้นี่ เดี๋ยวต่อไปควานลายก็ จะเอา ธูปที่ใส่ กระมังไว้นี่นะครับผมมีตอนนี้มีธูปอยู่5อันนะครับผมเดี๋ยวจะให้มงคลนะครับ งวดนี้จะให้ พลายน้อยนะครับพลายมงคลน้อยของเรา
อย่าขาดเจ้าคุณ
จับธูปให้นะครับผม ครับ มงคลลูกมา เก็บมา อ่ะตอนนี้ก็จะให้เก็บเก็บมา จับมาจับอันนึงอันนึงลูกจับอันนึง จับมา เก็บมา มาเห็นมา เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อันเดียวลูก มา อันนี้แหละ โอเค ได้แล้วนะครับผม ตอนนี้ได้แล้วนะครับ แม่ขันก็ ร้องทางอยู่นะ เดี๋ยวควานลายก็จะ มาจุดธูปนะครับผม นี่ครับธูปอันนี้นะครับ ที่ควานลายให้ ลูกพายเป็นคนจับนะครับ ตอนนี้ก็ได้ธูปมาให้คุณแม่แล้วนะครับตอนนี้ควานลายก็จะให้
เออ
คุณยายท่าน เป็นคนจุดธูปให้นะครับผม
จุดจุดเทียนให้ อย่าขัดอย่าขวางอย่าเด้อ ใต้หน่อยสิครับจุกให้
แม่น ตอนนี้มงคลน้อยเป็นคน จับธูปในงวดนี้นะครับ เอา ตอนนี้คุณแม่ก็ได้จุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พูดนะตั้งให้เข่าใส่เข่า เอ้ยนั่นละอะไรนั่นละมาโอเค ตอนนี้เราก็มาลุ้นกันนะครับ
เอ้ยมันลุ้นกันเด้อ
ว่าจะออกตัวไหนนะครับผม
ใจมงคลเอ้ยมีตัวไหน มีตัวไหนอยู่นี่บ้าง
เอาละครับ นี่วันนี้ ได้ตัวดีแน่ได้ตัวเด็ดแน่นอนเลยครับวันนี้
ของมีหัวกัด
ลุ้นกันไปนะครับผมลุ้นกันไปนะครับตอนนี้กำลังจะเห็นหัวตัวแรกนะครับผม ตอนนี้ก็เห็นหัวตัวแรกแล้วนะครับ หัวตัวแรกนิดนึงนะครับผม ครับ เห็นนิดนึงแล้วนะครับ ตัวแรกเริ่มออกมาแล้วนะครับตัวแรกเริ่มออกมาแล้วครับเป็นเลขอะไร เดี๋ยวก็ไหล จะเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ แต่ก็ยังไม่หมดนะครับตัวแรกก็ยังไม่เห็นชัดเจนเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราลุ้นกันไปต่ออีกนะครับผม วันนี้เลขธูปของแม่ขันเงินนะครับ กับลูกพายมงคลนะครับ ตัวแรกก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม เป็นแค่แนวทางนะครับผมเป็นแค่แนวทางนะครับหวยรัฐบาลงวดประจำวันที่ 15งวดประจำวันที่16นะครับวันที่16ตุลาคมพ.ศ. 2564นะครับผม ตัวที่1นะครับ ก็เห็นพอลางๆนะครับผมเห็นพอเลือนลางนะครับตัวที่1ก็เห็นพอเลือนลางนะครับ นี่ครับ น่าจะเป็นเลข1นะครับ ลุ้นกันต่อไปนะครับผม ตอนนี้แม่ขันบอกว่าจะเอาให้แม่นๆเลยนะครับผม เอาแม่นๆเลยลูกพายก็บอกว่าเอาให้แม่นๆงวดนี้นะครับ2พลังบวกนะครับผม2พลังบวก 2ตัวตรง3ตัวตรงกำลังจะมาในไม่ช้านี้นะครับ ตัวแรกออกมาแล้วนะครับเป็นเลข1นะครับผมลุ้นกันต่อไปครับตัวที่2จะเป็นเลขอะไรลุ้นกันต่อไปนะครับ
มึงว่าจังซั่นกูกลัวมันเป็น
ดูครับ
มันจะ
ตอนนี้กำลังเห็นหัวโผล่ออกมานิดนึงนะครับผม เราก็ลุ้นๆกันนะครับผมลุ้นกันนะครับลุ้นกัน
ตัวเทิงเป็นหนึ่ง
ข้างบนเป็น1ตัวแม่ ตัวที่2ออกมาแล้วนะครับผมตัวที่ 2ของเราเป็นเลขอะไรเดี๋ยวควานลายจะ
ตัวที่สาม
ให้ดูใกล้ๆนะครับ มองไม่ค่อยถนัดนะครับ เลข8นะครับเลข8นะครับ
ตากินบ่เห็นหงดอก
นี่ครับ
เห็นอยู่นี่
<laughs> คุณยายบอกว่าไม่
เห็น
ตาไม่ค่อยดีนะครับตาไม่ค่อยดีคุณยายบอกว่าตาไม่ค่อยดีนะครับออกมาแล้ว2ตัวนะครับ2ตัวนะครับ2ตัวมาแล้วนะครับเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับวันนี้แม่ขันกับ ลูกพายมงคลของเรา จะขอ3ตัวตรงๆเลยนะครับ ลุ้นกันตัวที่3ครับผม ตัวที่3เริ่มจะเห็นหัวออกมานิดๆนะครับผม ตอนนี้ตัวที่3เริ่มเห็นแล้วนะครับเริ่มเห็นหัวออกมานิด
อันหลายตัวที่พวกเก่า
ๆวันนี้ งวดนี้ แม่นแน่นอน ดูแล้วธูปของเราจะหักครึ่งแน่ น่าจะ3ตัวตรงนะครับ ธูปเริ่มแตกแล้วนะครับตอนนี้ธูปเริ่มแตกแล้ว เดี๋ยวควันลายจะซูมเข้าไปดูให้ใกล้ๆนะครับผม นี่ครับ มากันแล้วหัวตัวที่3มาแล้วนะครับ ตัวที่2รูปจะหักนะครับธูปจะหักตัวที่2นะครับ งวดนี้น่าจะแม่นแม่นแน่นอนนะครับผม
ศูนย์บ่
ศูนย์ <laughs> เดี๋ยวคุณแม่มาดูว่าศูนย์บ่ <laughs>
ตัวที่
ตัวที่3มาแล้วนะครับตัวที่3มาแล้วแต่ยังไม่ชัดเจนเรารออีกแป๊บหนึ่งนะครับธูปก็จะ